ลูกค้ามารอตั้งแต่ประมาณ 8:30 มาใส่ชุดนี้ครับ Silver's Neomax Prime นี่ทำมา ตอนนี้พี่ออสก็กำลังจัดโช้คอยู่เดี๋ยวจะถ่ายรูปฮะก็เป็น Camry ATV 50นะพี่ครับผม 50 ครับแหมแม่นยังแม่นอยู่ ATV 50 เป็นตัวไฮบริดนะตัวนี้ ขอ feel นุ่มทรงสวยเนี่ยตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าผมเคยทำคลิปไปหลายคันแล้วก็ลองให้ลูกค้าหลายคันแล้วว่าดีหรือไม่ดี อันไหนดีผมบอกดี อันไหนไม่ดีผมก็บอกไม่ดี ตัวเนี้ยดีนุ่มไม่กระด้าง ขับสบายหักหลบเปลี่ยนเลนสวยงาม ดูเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นโช้ค Camry เนี่ยคือเขาเป็นปีกนกอิสระเนาะเขาก็จะมีสปริงอยู่ในตัวโช้คได้เลยคู่หน้าคู่หลัง ถ้าต่างจากรุ่นอื่นก็คือ อย่างพวกรุ่นอื่นเนี่ยก็จะมีสปริงแยกแล้วก็เป็นถ้วยสตัดแต่อันนี้ก็คือเป็นโช้คใครโช้คมันเลยต้นใครต้นมัน4ต้นฮะก็ character เขาก็ได้ความแต่ไม่ถึงกระด้างแต่นุ่มไม่เท่าโช้คเดิมหักหลบเปลี่ยนเลนกระชับขึ้นกว่าเดิมตามใจสั่งเลยนี่สไลด์กระบอกขึ้นลงสไลด์กระบอกขึ้นลงเนี่ยคือความสูงความต่ำของรถนั่นเองอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบทรงแบบไหนอยากได้สูงมากหรือเตี้ยมากแค่ไหนแต่บอกไว้เลยว่าใส่ชุดนี้แล้วต้องเตี้ยกว่าเดิมแน่นอนอย่างน้อยก็มีประมาณ1 นิ้วหรือ2 เซนครึ่งประมาณฮะแล้วก็เลือกเอาว่าอยากได้แค่ไหนสั่งช่างที่ร้านได้เลยนะปรับความหนืด30 ระดับนะฮะตัวนี้มีปรับความหนืด30 ระดับเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่อันนี้เป็นหัวปรับหมุนเลยหมุนขวาสุดก็จะแข็งสุดแล้วก็ซ้ายไปเรื่อยๆก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆซ้ายก็จะนุ่มไปเรื่อยๆส่วนข้างหลังอ่ะ ตัวนี้จะปรับยากจะต้องรื้อเบาะต้องถอดออกมาคือเขาก็เลยทำตัวนี้เพิ่มขึ้นมาทางบริษัทก็ทำตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อ ต่อหัวปรับให้มันยื่นออกมาอยู่ข้างๆเบาะเลยแล้วหมุนตรงนี้เอานี่เป็นไง ปรับเองได้ที่บ้านเลยไม่ต้องง้อช่างนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวผมให้ช่างเขาติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนอ๋อมียางด้วยมียางด้วยนี่ยางก็อีกชุดหนึ่ง2 3 5 40 18นะฮะโปรเทนซ่านะ ครับผมเอ้ยเป็นฟิเลซ่าเป็นฟิเลซ่าอ่ะเดี๋ยวให้ช่างติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ว่าเป็นยังไง ก็วันนี้ผมก็ลาเลยแล้วกันฝากเพจร้านด้วย KC Racing นะฮะ เพจ Facebook นะครับ KC Racing YouTube KC Racing นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยอยากจะรออยากจะเฟี้ยวก็เลี้ยวมา KC ครับผมสวัสดีครับ
My mind feels like an arch enemy. Can't look me in the eyes. I don't know what hurts the most. Holding on or letting it go, reliving my memories. And they're killing me one by one.